สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ปีนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ อืม อันนี้ถูกต้องไหมอ่ะ ตะแคงอย่างนี้หรือตะแคงอย่างนี้ <coughs> หรือมันจะให้ตั้งเหมือนอย่างอื่นนะนะคะ แต่ก่อนเขาจะให้นอนเนาะตะแคงอะ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะคะ ก็จะน้องเป็ด ก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นนกเป็ดน้ำ นี่นกเป็ดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวกหงส์พวกเป็ดนะคะ ปีนี้น้ำเยอะนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นวิวอัดดานะคะ ปีนี้น้ำเยอะนิดนึง โอเคค่ะ